เช้านี้มีเรื่องเล่าทุกคน ก้าวหนีออกจากบ้านไปแล้ว วันนี้เป็นวันพืชเนาะ วัน วันศุกร์นะคะ นี่ เจ้าตัวนี้ก็ออกไปด้วยนะ ก้าวเขา ตอนที่ตาออกไปซื้อกับข้าวเนาะ เพราะว่าเมื่อเช้านี้พระที่มาที่บ้านตานะไม่ครบนะคะ ก็คือปกติแล้วเราจะใส่สี่องค์เนาะ สี่รูปนะคะ แล้วเมื่อเช้าน่ะมาแค่สองนะคะ ตาก็เลยเอาอีกสองชุดเนี่ยไปใส่บาตรที่ตลาดนะคะ แล้ว ผลปรากฏว่า พ่อตานะคะ ที่ว่าเป็นอัลไซเมอร์เนี่ยแหละ เขา เขาไป ตากผ้าเนาะ แล้วเขาปิดประตูไม่สนิทนะคะ ก้าวก็เลยเอามือ ก็คือเขามีนิสัยอย่างนี้แล้วนะ ตาก็รู้นะ เพราะว่าเขาเคยทำอย่างนี้เนาะ แต่ว่าตอนนั้นน่ะแม่เขารู้ทันนะคะ เขาก็มาจับ แต่ตอนนั้นน่ะ แม่เขานั่งหันหลัง เขาก็เลยไม่เห็น นะคะ แล้วเขาก็ อ่า ตอนที่พ่อเข้ามา พ่อเขาเห็นมารวยเนาะ เขาบอกว่าทำไมรวยอยู่นอกบ้าน แต่ก้าวเนี่ยหาไม่เจอแล้วนะคะ พอตากลับมาจากตลาดเนี่ย อ่า แม่ก็บอกว่าก้าวหนีออกจากบ้านนะคะ ตาก็รีบไปดูที่หลังบ้านนะ ตรงศาลตายายนะคะ เขาก็อยู่ใต้นั้นละค่ะ แต่ว่า ตอนนั้นน่ะมันมีแมวตัวอื่น ก็คือแมวตัวใหญ่ที่ที่เป็นพ่อของมารวยเนี่ย กำลังเป็นแมวอันธพาลน่ะ ตาก็กลัวว่าไอ้แมวตัวนี้มันจะกัดก้าวนะคะ ตาก็เลย ไล่แมวตัวนั้นไปก่อน ผลสรุปก็คือก้าวก็เลยกระโดด ขึ้นกำแพงตรงที่เขาเคยอยู่นะคะ แล้วเขาก็วิ่งหายไปเลยเนาะ ตาก็เลยยังหาไม่เจอนะคะ ตอนนี้แปดโมงครึ่งแล้วเนาะ คือตอนที่หายเนี่ยก็คือตอนหกโมงครึ่งนะคะ ก็ก้าวยังไม่ได้กินอะไรเลยเนาะ ก็อาจจะกินน้ำแล้วก็ได้ฉี่ไปแค่นั้นนะคะ ยังไม่ได้อึ แล้วก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยนอกจากน้ำนะคะ ตาก็เลย ไม่รู้แหละว่าเป็นยังไง แต่เมื่อกี้เนี้ยเห็นแล้วว่าเขาอยู่แต่เขาไม่ยอมมา ตาก็ไปไล่จับไม่ได้เนาะ เนี่ย ตัวนี้ก็เลยนอนเดียวดาย โดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเล่ ไม่ใช่ โดดเดี่ยวเดียวดายในบ้านของตานี่แหละ เป็นไงล่ะ ฮะ ไม่ดุน้องเลย น้องหนีอ่ะ คือก้าวน่ะ เขามาอยู่ในบ้านตาเนี่ย ตอนเขาห้าเดือนกว่า เกือบจะหกเดือนแล้วนะคะ เขาก็เหมือนกับว่าเขาโตแล้วเนาะ แต่แต่รวยเนี่ย เขามาอยู่กับตาเนี่ย ตอนเขาได้แค่สามเดือนเนาะ เขาก็เลยบอกว่าจะกลัวข้างนอกมากกว่านะคะ มารวยอะ กลัวกลัวสิ่งแวดล้อมข้างนอกนะคะ เหมือนกับว่าถ้าเกิดเขาออกมาก็ออกมาแค่หน้าบ้านอะไรเงี้ย ถ้าเจอคนก็จะรีบวิ่งกลับเข้ามาแบบ เขาขี้กลัวเนาะ เมื่อกี้แม่บ้านที่อยู่ตรงเนี้ยเขาก็มาช่วยดูให้แล้วแหละ ช่วยไล่ให้แล้ว แต่ว่าเก้าไม่ยอมมาเนาะ เนี่ย ดูสิ พี่รวยก็เลยไม่ยอมกินข้าว เก้าก็ไม่ได้กินนะคะ หายไปเลย แดดจัด ตาพยายามไม่ถ่ายติดแม่บ้านนะคะ แต่ว่าเขาก็รู้จักกับตานี่แหละ คุยกัน ไม่ได้รู้จักแบบนั้นคือ เราคุยกันบ้าง นะคะ เราคุยกันบ้าง เนี่ย มองเห็นว่ามันรู้แดดมันจัด เมื่อกี้เขาไล่ให้ตาแล้วนะ เพราะเขาถือไม้กวาดไงคะ มันจะมีช่องช่องกำแพงอะ เขาก็ไล่ให้ตาแล้วแหละ แต่ทีนี้ว่า ก้าวเขาก็ไม่ยอมเข้าบ้านอยู่ดีนะคะ ดูดูพี่รวยดีนอนเหงาเลยอะ น่าสงสารพี่รวยจุงเบย ใช่อะ ใช่อะ น่าสงสารที่สุดเลย ทำไงดี <laughs> ดูทำหน้า เดี๋ยวตาเอา ขนม เปิดไม่ออก อืม นั่งรอ นั่งรอก่อน นั่งรอก่อนครับ รวย เก่ง ขอมือ ข้างนี้ด้วย <laughs> อ่ะ อืม โอ้ย หล่น อ่ะ ขอมือ เอ้ย เก่งที่สุด <laughs> โอ้ย หล่น อืม เอ๊ะ รีบให้มือก่อนเลย <laughs> ขอมือ เก่ง อ้าวอ้าว <laughs> ฟาดเรียบอ้าวเก็บให้ดีเก็บให้ดีเดี๋ยวมดขึ้นเก็บให้ดี ตีมือเย้เก่งที่สุด <laughs> อ่ะดูอีกทีชุบ อึ๊บ <laughs> ห้ามงับมือพี่นะ กินขนมเยอะลูกมันเป็นแป้งนะ กินอาหารเม็ดดีกว่า กินอาหารเม็ดดีกว่านะ อืมกินนะ พอแล้วนะ กินไก่มั่งสิเราอ่ะ โอ้กินแฮะ <laughs> วันนี้ตับมันสุกไปหน่อยนะคะเขาก็เลยไม่ค่อยชอบนะ ปกติตาจะไม่ค่อยต้มให้มันสุกขนาดนั้นนะคะ เพราะว่า ต้องเข้าใจนะว่าแม่เขาอะเลี้ยงมาด้วยนกสดๆนะคะนกพิราบนกเขาอะไรเงี้ยแล้วแต่ที่แม่เขาอะจะล่ามาได้นะคะ นะพอเวลาเขากินของสุกๆเนี่ยเขาก็จะเหมือนไม่ถูกปากอะไรเงี้ยก็จะกินได้น้อย ไม่เอาแล้วเห็นไหม อ่ะครับ โอ้เก่งที่สุด โอ้เก่ง โอ้เก้านาทีแล้ว เดี๋ยวแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะส่ง <laughs> แต่ไม่อยากให้อ่า เสียเวลาดูนะคะก็ขอบคุณนะคะเดี๋ยวตาป้อนเขาต่อนะ